สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ พายุเข้าเนาะเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันค่ะ พอมาตอนสี่โมงเย็นฝนตกหนักตกอย่างรุนแรงตกมากๆ กลางคืนก็ตกทั้งคืนค่ะ คิดถึงพี่น้องทางภาคอีสานเนาะน้ำท่วม ข้าวเสียหายแล้วก็ บางหมู่บ้าน บางอำเภอก็ ท่วมพอเกี่ยวข้าวได้เนาะแล้วก็กำลังลุยเกี่ยวข้าวกันแล้วฝนตกซ้ำแบบนี้จะเอาข้าวไปตากที่ไหนกัน ก็เห็นอกเห็นใจพี่น้องทางอีสานค่ะ แต่ทางอำเภอคลองลานนี่ก็ ท่วมเหมือนกันแต่ก็ไม่เสียหายค่ะ ก็ เห็นอกเห็นใจพี่น้องทางภาคอีสานแล้วก็ที่น้องพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมมิดหลังคา เพราะว่าปีนี้ฝนดีมาก พายุมาแต่ละครั้งนี่ก็ ท่วมค่ะ นาที่นี่ก็กระทบเหมือนกันท่วมเนาะแล้วก็ แห้งไปแล้วหวานไปแล้วนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักก็จ้างคนมา ถางหญ้าค่ะ คือใช้เครื่องตัดหญ้าตัดหญ้าเนาะคือว่าพ่อบ้านก็ยังมาทำไม่ได้อยู่ดีนะคะ ที่เคยพูดนั่นแหละนั่นแหละค่ะ ก็จ้างเขามาเนาะซื้อน้ำมันให้เขาร้อยยี่สิบบาท แล้วก็เขาเอารายวันวันละสามร้อย นะคะ เขาก็ตัด นามีแค่สี่ไร่นี่แหละค่ะ ตัดไปสุดนี่แล้วก็มีคันนา สามซอยนะคะสามสามสามสี่สี่กับตรงนี้ค่ะ แล้วก็คันเดนเนาะนะคะเขาก็เสร็จประมาณสี่โมงเย็นค่ะเสร็จประมาณสี่โมงเย็น เงินสี่ร้อยมีคุณค่ามากๆค่ะถ้าให้ป้าบัวมาถางก็ถางไม่ไหวหรอกค่ะ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยแล้วก็หลานด้วยเนาะฟอร์จุนด้วย ถางไม่ไหว ก็เงินสี่ร้อยบาท จ้างคนมาตัดหญ้าคันนาเตียนเราก็เดินสะดวกหอยเชอรี่ที่เขามาไข่ใส่ก็ โดนตัดหญ้าไปก็หลุดร่วงเนาะ หลุดร่วงเขาก็ไม่เจริญเติบโตเนาะ ก็คือว่าเดินยากมากมาเดินกับหลานนี่โหยสงสารหลานมากเลยหญ้าท่วมหัวฟอร์จุนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้จ้างเขามาตัดเนาะ เงินสี่ร้อยบาทมีคุณค่ามากๆแล้วก็นาแปลงนั้นแปดไร่เนาะ เขายังไม่ทำหอยเชอรี่เยอะมากๆแล้วก็ไข่หอยเยอะมากๆแล้วน้ำท่วมคันนาเพราะเราตัดหญ้าน้ำท่วมคันนาหอยมันลอยตัวเนาะมันก็ลอยลงมาทางนี้นาเรา ปีเนี่ยระยะหลังไม่มีนกปากห่าง ยุ่งยากกับหอยมากค่ะหอยเชอรี่มันกัดข้าวค่ะหอยเชอรี่กินผักกินหญ้าทุกอย่างค่ะ เขากินผักกินหญ้าทุกอย่าง ปัญหาของการทำนามีเยอะมากๆเลย เมื่อก่อนนี้ ป้าบัวนี่ก็คือ เมื่อก่อนจริงๆที่ยังไม่ขายผักเนาะก็รับจ้างรับจ้างรายวันเขาจ้างไปทำอะไรก็ไปค่ะจ้างรายวันไปทำอะไรก็ไป พ่อบ้านเขาก็ทำคนเดียวเนาะทำนา แล้วเมื่อก่อน เราถอนกล้าดำนาป้าบัวก็ไปเอาแรงถอนกล้า ไปเอาแรงดำนาเขา ไปเอาแรงเข้ามา บ้างแล้วเขามาเอาแรงเราบ้างเราก็ไปใช้แรงเขาบ้างก็ไม่ค่อยได้มาดูแลเนาะไม่ได้มาดูแล นาข้าวเลยนอกจากพ่อบ้าน เมื่อก่อนมันก็ทำเยอะกว่านี้ค่ะทำของตัวเองนี่สี่ไร่นี่ทำของพี่สาวอีก สามสิบไร่ เช่าค่ะ ทุกปีจะเช่าเขา เช่าเขาเป็นสามสิบไร่รวมของตัวเองด้วยสามสิบกว่าไร่สามสิบสี่สิบไร่ เอาแรงเขาค่ะเอาแรงเขาดำแล้วก็ดำเอง เมื่อก่อนนะเนาะแล้วมาระยะหลังเมื่อสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหวานค่ะ เป็นนาหวานเนาะ เป็นนาหวานก็ไม่ได้มาดูแลกับพ่อบ้านมีแต่เวลาหวานก็มาช่วยตักข้าวใส่ถังให้เขา ค่ะแต่ตัดหญ้าคะนาเอาน้ำออกน้ำเข้าฉีดยาคุมฉีดยาฆ่าแมลงอะไรเนี่ยเราไม่ได้ยุ่งกับเขาเขาทำคนเดียวค่ะ เขาทำคนเดียว เราก็จะมาดูแลว่าข้าวงามไหมข้าวดีไหมก็มาดูความสวยงาม เพราะว่าพ่อบ้านมีวินัยในการทำนามากค่ะเขามีวินัยของเขาเขาทำของเขาเรื่อยๆเราไม่ได้จ้างแรงงานค่ะทำคนเดียวเขาทำของเขาคนเดียวค่ะ เนี่ยค่ะตัดหญ้าก็น่าเดินแล้วก็เห็นผักกูดเนาะเขียวงาม เขียวชอุ่มกอนึงก็มี สามสี่ใบละเพราะว่าเราไม่เก็บไปขายแค่มาเก็บไปกินนิดๆหน่อยๆ นะคะ ได้น้ำฝนด้วยได้ปุ๋ยด้วยค่ะปุ๋ยสูตรสิบห้า ปุ๋ยสูตรสิบห้าก็เร่งใบอยู่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ งาม เขียวชอุ่ม วันนี้ก็มาดูเนี่ยแหละค่ะ มาดูว่าเขาตัดหญ้ายังไง แล้วก็มาตัดตองด้วยค่ะไปห่อข้าวต้มค่ะเพราะว่า ตัดกล้วยไปบ่มเนาะให้มินจูกับฟอร์จูนกินมันกินไม่ทันเพราะว่าเด็กเนาะกินวันละลูกสองลูกก็จะห่อข้าวต้มค่ะห่อข้าวต้มก็ ตายายหลานกินด้วยกันนี่แหละค่ะนี่ค่ะ ฟอร์จูนก็ร้องไห้จะมาด้วยแต่ว่ามันร้อนเนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงสี่โมงเช้าห้าโมงนี่ไม่อยากเอาเข้ามาเพราะว่าอากาศร้อนมากๆค่ะคลิปนี้ก็พาชม ข้าวตอน กำลังได้หนึ่งเดือนค่ะเขียวชอุ่มค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ